สบายดีมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องบินพลเจริญเด้อมื้อนี้ก็บินมาอยู่
เป็นพานักเรียนมาถ่ายคลิปแน่น่ะ
อยู่ขัวปากกระดิ่งเด้อเมืองปากกระดิ่งแขวงบุรีรัมย์ไทยอยู่ด้านหลังนี่คือเบ้าเอเด้อนี่
สาว
นี่บ้าเบ้าเอกอะ
ไปซ้าย
นี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าช่องบินโพนเจริญนะครับ
แม่น
มื่อนี้ก็ถือว่าได้กลับมาน้ำกระดิ่งอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่ขี่รถไก่ตลอดเลย ถือว่าสายน้ำกระดิ่งนี่เป็นจุดกำเนิดคิดของทีมงานบานากับน้องลินดาเขาสิกลับมาในฉบับเดิมครับวันนี้ครับ สิกลับมาถ่ายทำรายการคือเก่าเนาะเดี๋ยวสิพาสิพาเอาบินโพนเจริญไปหาผู้สาวคนที่ไปบ่
ไปแล้วเนาะเออ
ไปไปไปพายางไปจีบสาวไปบ่ไป
อันนี้ก็เป็นเป็นเมืองบินอยู่เองเลยเด้ออันนี้เด้อเป็นเมืองปากกระดิ่งนี่เลยนี่
โอ้ สีผิวตั้งกันไหม
นี่สีผิวคือกันบ่นี่สีผิวนี่นะบินก็อาศัยอยู่เมืองปากกระดิ่งแข่งบุรีรัมย์ไซเลย
เดี๋ยวพาไป
แอน
ผู้สาวเลยครับผู้สาว
อันนี้เดี๋ยวบินที่พาไปรีวิวเบื้องปากน้ำเด้อ
ขอถ่ายคลิปเนี่ย
เป็นปาก เป็นปากน้ำกระดิ่งเด้อ
ขอถ่ายคลิปได้บ่
นี่
สไตล์เบ้าอีก
สายบางเอก
เห็นผู้สาวไม่ได้
นี่สไตล์เบาเอเห็นภาษาก็ได้ไหมนะ
แลนแลนใส่อย่างเดียว
นี่ อันนี้ก็คือที่สิ้นสุดของแม่น้ำกระดิ่งสายนี้เด้อเป็น
รถสีมาแล้วเขาเขาลุยก่อนเลย
อันนี้จะเป็นปากน้ำเลยเป็นที่สิ้นสุดของแม่น้ำกระดิ่ง
ไปได้อยังบ่ เออ
ส่วนฝั่งตัวพูนเดี๋ยว
ไปไปเดี๋ยวดำหน้า
ตัวนั้นจะเป็นฝั่งไทยเด้อเป็น
นี่มันก็เป็นเป้าเอก
ไปเลยไปเลย
เป็นบ้านบุงคะของประเทศไทยเด้อนี่
ขอถ่ายคลิปนะ
เดี๋ยวเราไปขอถ่ายคลิปสาวน้อง
มาเด้อวะ
มาฝากกัน
นี่ เดี๋ยวบินสิให้เบิ่งชาวบ้านปากกระดิ่งหาปลาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อันนี้ก็คือ ชาวบ้านหาปลาเด้อนี่ นี่ อันนั้นจะเป็น บ้านบุงคะเด้อหันเด้อนี่ เป็นปากน้ำกระดิ่งบ่าวเอกอะเห็นผู้สาวลาวบ่ได้เด้อเนาะนี่ เห็นแล้วก็ย่างไปใส่เลยได้เพิ่นน่ะ เพราะว่าเพิ่นน่ะเห็นสาวลาวงามแฮงเพิ่นน่ะนี่กำลังไปเพิ่นน่ะไปไสบ่าวเอนี่เห็นผู้สาวบ่ได้นี่นะนี่จะเป็นขัวเด้อขัวข้ามแม่น้ำกระดิ่งเด้อนี่นี่ยาวเติบเด้อตัวนี้เด้อเป็นขัวยาวพี่น้องรถก็หลายเนาะพี่น้อง นี่บ่าวเอเห็นผู้สาวบ่ได้เลยผู้สาวบ่าวเอ โอ้ยผู้สาวลาวเป็นเป็นตาแพงขนาดเลยครับ
เคยเห็นบ่
เอาเบาเอ
เคยเห็นลินดาบ่
เคย
ไปขอทายกินได้
ไหน นี่
สาวน้อยสาวหวาน
บ่าวเอสิมาเป็นพระเอกเด้อมื้อนี้เด้อนี่
มานี่มานี่ทั้งสองคนเลยทั้งสองคนเลยมานี่
รับ รับบทเป็นพระเอกนี่นะ
มานี่
อายกองเด้
ผมผมว่าสิพาพี่น้องหนี้แล้วล่ะครับ แต่บังเอิญเจอสาวนักเรียน มีแต่คนงามๆเลยเดี๋ยวบอยสิพามาทักทายสบายดีอะสวัสดีครับ
สบายด
สบายดีโอ้น้องหยังครับนี่ชื่อชื่อน้องหยัง
ี ชื่อน้องเอ็ม
น้องเอ็มเอ่อเอ็มเฮียนอยู่ชั้นไหนนี่
สันมเจ็ด
มเจ็ดแล้วโรงเรียนไหน
มสปากกะดิง
มสปากกระดิ่งเนาะโอ้อันนั้นเด้อันนั้นชื่อหยังวะไอ้ขอทายหน่อย
ยับไปใกล้ๆแน่เลยนะ
โอ้สวยจังนึกว่ามิสแกรนด์เลยนะนี่ สวัสดีครับ
สบายดี
ชื่อชื่อน้องหยังครับ
น้องเพน
น้องน้องเพลง
เพน
เพนโอ้ขึ้นเดือนเพ็ญเลยตัวนี่
โดย
อันไอเอขออนุญาตถ่ายคลิปไปลง
คารมบ่าวเอก็บ่แม่นง่ายเด้อพี่น้องเด้อ
ได้บ่รู้จักเอลินดาบ่ว่าคั่น
มาเบิ่งนำกันนี่ เป็นเบื้องหลังของบ่าวเอเลยตัวนี้นะ
ลองลองลองพิมพ์หามึงดิไออันทีมงานบ้านนาพิมพ์มึงดิไอมาตลอดเลยเด้เมืองปากกระดิ่งนี่
โอ้ยตอนตอนอ้ายเข้ามันบ่แม่นยังอยู่ห้องปห้าบ่นี่
เอาพิมพ์มึงดิไอไอขออนุญาตไปลง YouTube ได้บ่นี่
มีหยังก็ ได้ได้
ทีมงานบ้านนาได้บ่แต่กี้ไอมาถ่ายกับเอื้อยลินดา ตั้งแต่คลิปแรกๆที่ดังอยู่นี่ก็เป็นคลิปสอนแมงเนียว
อืม
เคยเห็นบ่
ไทยแม่นบ่
คนเป็นคนไทยครับ แต่ว่าอ้ายกับลินดาเริ่มต้นเฮ็ดคลิปมานำกันแต่แรกๆเลยเฮ็ด YouTube นี่ ประมาณย้อนไปประมาณ4-5ปีก่อนพวกอ้ายเฮ็ดนำกันมาอ้ายเป็นคนไทยน้องลินดาก็เลยกลับมาถ่ายน้ำกระดิ่งอีกไหนเบิ่งดิโอ้เอาเอาอันนั้นเอาอันนี้เพจเอาเอา YouTube ซะอ้ายสิเอาคลิปเจ้าไปลง YouTube
ดังแท้เนาะมัน
อ่าลองมึงดิเอาพิมพ์ YouTube ซะ
ผู้บ่าวติดตามแล้ว
โอ้บ่เว้าเลย
เออเอาอันท่าน
นี่บ่าวไทยแฮ่งมักสาวลาวอยู่นี่
เชิญชวนพี่น้องเฮามาเที่ยวสะพานปากกระดิ่งเฮาแหน่
ไปเบื้องหลังได้บ่
มามาถ่ายนำกันนี่มายืนนำกันนี่
โอเคชอบ
อ่า
ที่ไปใส่นี่ค่ะ
สิไปบ้านโพนเจริญครับ
หุ่นเจริญ อ๋อ
หือนี่ครับ ช่องไอ้เอนี่ครับ
ไปอยู่หันบ่
ถือว่าพอได้บ่
ไปจังซี่
เห็นบ่เห็นบ่นี่ อ่านได้บ่ภาษาไทย นี่เด้ถ่ายกับเอลินดาเบิ่งอ้ายสิเปิดให้เบิ่งตอนตอนที่
นี่โอ้
เด้อนี่น้ำกระดิ่งเนาะ
นี่ให้เห็นวิวได้นี่นะ
อยู่บ้านไหน
น้องสมบูรณ์
บ้านโนนสมุนอยู่ทางไหน
ใส่จำลายเลยมะนาว
บ้านเรากายมาเด้
บ่เป็นเป็นสาวเมยวะ
บ่
เป็นเป็นลาวลูธรรมดา เอ้าบ่ได้เป็นไทเมยติ
อืม
อืมโอเคเด้ออ้ายสิส่งให้เบิ่ง
โดย
ก็สิเฮ็ดจั่งใดล่ะให้สิติดต่อกันได้แจก LINE พี่น้องทางบ้านได้บ่แจก LINE FC ได้บ่แจก Facebook ได้บ่เอามาเปิดวาร์ปเลยบ่ฮะเอาโทรศัพท์มาเปิด เอาที่อ่านี่เบาอีก
ใครเห็นคลิปนี้ถือว่าโชคดีเด้อพี่น้องเด้อได้ทาง LINE ทาง
อืม
ทาง Facebook นี่นะหรือว่ามีแต่ Facebook บ่
อันนี้ครับพี่น้องครับเจอสาวนักเรียนนะครับ เมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไซสาวลาวเลิกเรียนมาแล้วก็กำลังมานะครับมามามาไอสิไทยเอาเอาไส้ให้
นะมายัง นี่
เนี่ยเปิดว่าไปเลยเฮาแต่ว่าอันไอ้เด้ล่ะสิแอดก่อนหมู่
นี่พี่น้อง อันนี้ละ นี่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 วันนี้เด้อนี่
อืม
นี่
เปิดบาปกันมาหน่อยนึงไหมเอามานี่
เอาจับ
แต่ว่าไอแอดมาจะตกใจได้อไอก่อนหมู่เด้อ
มาเอาเยอะเลยจับจับยังเลยนี่
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวหน้าจอเอาแสงขึ้นแน่
คนหาให้เห็นเด้อ
เอาที่เป็นผู้เบื้องหลัง
เพน M P M S
เห็นแล้วนี
ใส่มาให้อ้ายบัดนี้
่
ตัวจริงงามก่อนเด้อ
เอามานี่เอามานี่ไอ้สิเปิดให้ใส่เราเข้าไปโปรไฟล์ทำไม
แอปไปอย่าตื้นเด้อพี่เอ
นี
เด้อ่ พี่น้องเปิดบาพร้อมเอาเอามาเอามาลงแฟนเพจน้ำเนี่ย
พี่เอถามเอาเฟซให้ ให้พี่ให้น้อง
เอาของน้องมา
ได้มาติดตามนำกันพี่น้อง นี่สาวนักเรียน
แฟนเพจ เอาลงนี้
อยู่ชั้นม .7 เด้อนี่เด้อ
เปิดบาปสาวเล่าวให้พี่ให้น้องเฮาคลิปนี้
สาวลาว
เอาเชิญชวนพี่น้องทางบ้านมาเที่ยวสะพานน้ำกระดิ่งนะ
วิวก็งามแฮงผู้สาวก็งามพี่น้องนี่
ปากกระดิ่งก็ได้เอาเชิญให้อ้ายเนี่ย มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งธรรมศาสตร์ภูเขาบอกให้อ้ายเนี่ย
เอาว่าอย่างก็ได้แบบว่าเซิร์ฟส่วนที่
มาลิ้นควรกันเด้อว่างน่ะนี่
ที่ประเทศไทยให้เขาจะมา
สวนกันเด้
อ
อ
อื
มโอเคโอืเคโอเคอ่ะขอบใจหลาย
ม
ๆ เด้อ
ขอบใจเด้อไป
ขอบใจ
อืมสาวงามมาอ้ายขอถ่ายรูปได้ไหมสามสองหนึ่งเดี๋ยวเด้อเออโอ้ตั้งเวลาเดี๋ยวไปนะ
โอ้ ยตื่นเต้นแฮงหั้นนะ
ตื่นเต้นแหงจน
นี่ตื่นเต้นแฮงจนลืม
ตื่นเต้นแหงจนถ่ายคลิปบ่ได้
อืมตกใจเลย
หรือว่าบ่าวเอกกับเข้านะบอกเดียวน้องให้ให้
โอ้โอ้เอาเอา
ได้บ่
นี่
เอาสิก่อนเออเออเออสีสีขาวอยู่หนึ่งสองหนึ่งสองเอามาให้เห็นขาด้วย จะได้สวยๆหนึ่งสอง
แค่นี้ก็สวยแล้ว
อ่ายิ้มยิ้มให้พี่หน่อยใกล้ๆอ่าหนึ่งสองสามยิ้มหน่อยโอเคบอกโอ้ยอายน้องจังเลยมามาขออนุญาต
บ่ว่าเป็นหยัง
ไอ้สิขอ add friend เลยนะเดี๋ยวไอ้สิส่งลิงก์ให้
มีเกรงใจตลอดแต่ก็ทายทุกเทื่อเลยฮะ
ก็หางแม่คนหลาย
หนึ่งสองครับหนึ่งสองครับเดี๋ยวอะ
เอาไก่โพดไปอีก
หนึ่งสองโอเค
ไอ้ของามงามงามเดี๋ยวไอ้ขอ add friend เนี่ย
งาม
add add ไอ้กันได้ไหม
นี่บอกเอมาลาวเทื่อใดเห็นสาวลาวบ่ได้เด้อพี่น้องเด้
ขอขอเฟซแล้ว
อ
พี่น้องให้สิให้แล้ว
บ่แม่นหยังเด้อลาวสิเอามาติดต่อเป็น
เป็นอย่างทุกคนเพราะว่า
เป็นนางเอกเป็นนางเอก
นางเอก
เพราะว่าอันนี้เป็นบ้านเมืองเดียวกันเนาะทุกคนกันดู
ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอะนะเราก็ อาศัยเอ็ดเพื่อเพื่ออ้ายเพื่อน้องเนาะ
อืม อืม
อันนี้
อย่าลืมทานหัวกล้องเนาะ
เดี๋ยวไอ้ส่งลิงก์ให้ได้อเดี๋ยวไอ้ลงคลิปนะบ๊ายบาย เจอกันใหม่นะครับต้นพูนเด้อมาแล้วกับเบียร์ลีนดาเด้อ
คุณเธอแรง
แฮงไปตลอดอะนะ
เออ
ไปตลอดที่ ไปตลอดที่
มาเจอกันใหม่
บ๊ายบายกล้องแน่นี่
บ๊ายบายนะครับ เอายิ้มให้ไอ้เนี่ย.